อันนี้น้องฉ่ำๆร้านร้านอยู่ในใช่ไหมครับ ขายอะไรครับฉ่ำๆนี่
เดี๋ยวสักหน่อยนะครับ
ขายผลไม้
เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นนะครับท่าน
นะครับสำหรับขณะนี้นะครับเปิดทำการนะครับ ทำกิจ นะครับ ทำบุญร่วมกันนะครับสำหรับรายได้ทั้งหมดนะครับเราจะนำเข้า
หูตาตาแล้วก็
คูปองห้ามเปิดเองนะครับถ้าท่านเปิดเองจะถือว่าเป็นโมฆะนะครับต้องให้เจ้าหน้าที่เปิดให้เท่านั้นแล้วรอรับรางวัลอย่างเดียวเลยนะครับเจ็ดพันนะครับเมื่อวาน
สิบเจ็ดพัน อ่า
นะครับมอไซค์ไฟฟ้าก็ออกไปแล้วสองพัน
อีกสองพัน
พัดลมออกไปยี่สิบกว่าเครื่องแล้วนะ
นะครับเขามีจุดเช็คอินพร้อมนะครับเด้อนะครับป้าเดี๋ยว
ดาวนะครับถ้าท่านทำภารกิจเสร็จแล้วก็ขอให้ขยับออกด้วยนะครับเปิดด้านหน้าเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เราดูแลด้วยนะครับ รับคูปองนะครับซื้อคูปองยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทนะครับถือตะกร้าพลาสติกมานะครับที่ นะครับสระธาราแห่งนี้
ไว้บูรณะปรับปรุงสร้างนะครับองค์พระใหญ่พระพุทธจะแวะเพชรบุญเพชรท่าน
ขณะนี้
นะครับ
สอยดาวเราเริ่มแล้ว
นะครับ
เชิญนะครับเชิญนะครับจอดรถแล้ว นะครับ เวทีสอยดาวแห่งนี้นะครับสอยดาวแล้วเราก็พาลูกพาหลานเข้าไปเที่ยว นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ด้านในนะครับ
โอเค
ยี่สิบบาทคูปองยี่สิบบาทครับ
เล็กน้อยก็มีเสื้อคนว่า
เด็กก็ยี่สิบผู้ใหญ่ก็ยี่สิบ รางวัลละยี่สิบบาททำทุกอย่าง
นะครับเชื่อนะครับเอาเลยครับคุณแม่ครับมาได้ครับคุณแม่โอ้คุณแม่โชคดีเด้อ อย่างนะครับจักรยานมอเตอร์ไซค์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับเชิญเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าหน้าที่เรา ที่จะ
เอาซื้อบัตรแล้วได้ ยี่สิบบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับใจถึงพึ่งได้นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศิลากล้าจัดกล้ายึดกล้าทำใจถึงพึ่งได้
นะครับ
เดี๋ยวนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
จักรยานหม้อหุงข้าว
เราไม่เจอมาเจอ
นะครับกระติกน้ำร้อนของทุกอย่างนะครับมีแต่ศรัทธาของพี่น้อง
โอ้ นะ เห็นได้เข้ามานี่จังสี่แล้วล่ะโอ้ยอยากสัมภาษณ์เด้หมดจักบาทเนาะ สัมภาษณ์ให้เด้อคนจักบาทเนี่ยมาบอก ไอ้เนาะถามให้เด้อลูกผู้ใดแม่ซื้อหยัง <laughs> เออโชคดีนะครับชักภาพด้วยท่านรองออกอีกแล้วครับออกอีกแล้วเอ้ยมาหมาจักรยานมาเนี่ย สีบ่เหมือนจะบ่เหมือนจักรยานนายกเอ้ยหามาเติมไว้เด้อออกดีให้ ว่าจะบ่นางเพิ่นก็บ่ยอมเนาะ
ครับก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าเอาลงเดียวที่สีแดงกับสีขาวตามเอาเลยครับ
นะครับที่บรรจุของรางวัลไว้ข้างในนะครับ
ครับที่ทาทาราพุทธบูชาน้ำกันนะครับ อันนี้น้องฉ่ำๆร้านร้านอยู่ในใช่ไหมครับ ขายอะไรครับฉ่ำๆนี่ ผลไม้ครับไปสิ
เดี๋ยวสักหน่อยนะครับ
ขายผลไม้
เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นนะครับท่าน